สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับเกม Battle Cat นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราได้ rank อะไรอะ200 แล้วอะรับรางวัลหน่อย ได้รับ 5 Speed Up 1 Leadership นะคะ เอาละค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ ตอนนี้เรามาถึงที่แคนาดาแล้วค่ะ ใช้ Energy -35 เรามีอยู่ 77 แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราสามารถกด Energy ซ้ำได้นะ อ่ะ ไปกัน เลือดทางนู้น 18,000 ของเรา 21,000 ของเราเยอะมากเลย อย่างรวดเร็วเราจะกรอไปจนถึงตอนเราได้ตังค์700เลย มาไม้ค้ำออกมาแล้วนะคะ Tank Cat แล้วก็ Cat ออกมา มาพอดี กดป้อมปืนค่ะ จระเข้มา แม่มดมา แพะมา แมวเล่นเซิร์ฟมา คิงคองมา โอเค ไม้ค้ำมาอีกรอบหนึ่ง เรียบร้อยค่ะ ง่ายๆนะแคนาดา แคนาดาง่าย เคลียร์ เคลียร์ ก็ได้ XP ได้ 5 cat food อีกแล้ว ต่อไป สตาร์ท ไปที่นิวยอร์กค่ะ -28 Energy เราพอ ค่อยฟาด ป้าม ตาย ตายหมู่ ฟาด ตูม ตายหมู่ ตอนนี้พี่บุ๊กอัปเกรด wallet ไปก่อน ฟาด ตายหมู่ โอเค ไม้ค้ำตัวที่2มา ฮึบ ฮึบ แมวน้ำโผล่มานะคะ ยิงป้อมปืน ตูม ตายค่ะ อัปเกรด wallet เลย จะได้ไวๆ โอ้ ไม่น่าเชื่อ พี่บุ๊กอัปเกรด wallet จน max อะ ปกติจะไม่ค่อยอัปเกรดเท่าไหร่นะ แต่เกมนี้เล่นจน max เลย อ่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเบอร์มิวดาค่ะ อุ้ยน่ากลัวมาก Energy ไม่พอ เติมไปเลย โอเค ไป The battle begin เบอร์มิวดาแหล่งที่เครื่องบินและเรือมักจะตกและล่มนะคะ ที่นั่นบ่อยๆ ท้องฟ้าส้มแบบเนี้ย เขาว่าถ้าเกิดเห็นท้องฟ้าส้มแบบเนี้ย จะมีพายุใหญ่กำลังมา ดังนั้นด่านนี้เขาก็เลยใช้ท้องฟ้าสีส้มนะคะ เพราะว่าเมอร์มิวดาเนี่ยเป็นที่ที่แบบจู่ๆพายุเกิดขึ้นได้ไวมาก มันก็เลยเป็นที่ที่ เครื่องบินและเรือเนี่ยจมเยอะมาก โอ้ จิงโจ้ ไม่ได้การ ไม่ได้การ รอแป๊บ รอแป๊บ ยิงเลย ตูม จิงโจ้ตาย <laughs> โอ้โห อัปเกรด wallet รัวๆเลย แค่นั้นใช่ไหม ไม่มีตัวใหญ่มาแล้วใช่ปะเนี่ย จะชนะแล้วเนี่ย 2,000 1,000 ฟาด กระต่ายโผล่มาก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว ด่านต่อไป จาเมกาค่ะ โอเค ไม้ค้ำโผล่มา ฟาด มาถึงตรงนี้ได้ก็สบายใจแล้ว ถึงตรงนี้เราก็หลอยป้อมไปเรื่อยๆ โอเค ส่งมาเรื่อยๆนะคะ ส่งยีราฟมา เรียบร้อยค่ะ มีแมวใหม่มาอีกแล้วอ่ะ Got item 5 Sniper The Cat Receive กังฟูแคทตัวนี้มาใหม่ โอเค ด่านต่อไปนะคะ โคลัมเบีย อ่ะ รอบนี้อัปเกรดตังก่อน ก่อนหน้านี้เราฝึกที่จะรอตังซื้อไอ้ตัวนี้ แต่ตอนนี้พี่ปุ๊กลองเปลี่ยนเป็นอัปเกรดตังก่อน เผื่อมันจะแบบได้เร็วขึ้น ให้มันถึงเลเวล3พอ อัปเกรด wallet มาเลเวล5แล้วค่ะ เงินขึ้นเร็วมากทุกคน พรวดพราดพรวดพราดเลย อ่ะมา รอดูนะคะว่าจะมีตัวบอสอะไรมา ปึ๊บ จะมีตัวบอสอะไรมา หลังจากนี้ถ้าเกิดจะว่าจะส่ง cat มาให้ทันก็ต้องส่งแต่ยีราฟมาแล้วแหละ ต้องส่งแต่ยีราฟมาเพราะว่ามันวิ่งมาทันไง ตัวอื่นวิ่งมาไม่ทันแล้ว เรียบร้อยค่ะ ด่านต่อไป ด่านต่อไปบราซิลนะคะ ไป อุ๊ย อันนี้สวย มีช้างแล้วก็มีผู้หญิงเต้นแซมบ้าใช่ปะ เขาเรียกว่าการเต้นแซมบ้าใช่ปะ อุ๊ย มันเดินเร็วจังวะ คนเดินเร็ว มีกระรอกโผล่มาด้วย ตูม อุ้ย ยิง ตูม โอ๊ย ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะเนี่ย อุ้ยแล้วเงินเราเยอะมากเลยตอนเนี้ย ตูม โอ้ เงินโคตรเยอะ ส่งมาทุกอย่างเลย <laughs> ทุกคนดู ส่งมาทุกอย่างเลยตอนเนี้ย โอเค ฟาด เรียบร้อยค่ะ ได้รับรางวัลนะคะ Carnival Costume ไอ้รางวัลที่ได้นี่มันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย นี่คืออะไรอะ กัมมาโตโต้ Expedition มันคืออะไรวะ New area has been เจอที่ใหม่ โอ้ยพี่ปุ๊กไม่เคยเข้ามาเลย มันมีตั้งนานแล้วใช่ไหม แต่ว่าไม่เคยเข้ามาเลยอะ XP Harvest Easy Short 6 ชั่วโมง จะได้รับ Cat Food ด้วย อ๋อ พี่ปุ๊กไม่เคยเข้ามาเล่นตรงนี้เลย เอาอันนี้มันมี Cat Food ก่อนได้ไหม 6 ชั่วโมงเลยก็ได้นะ โอเค เหลือเวลาอีก 5 ชั่วโมง ก็คือให้มันอยู่ในนี้ไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมเนี่ย ปล่อยไปเรื่อยๆใช่ไหม แล้วเดี๋ยวได้รับรางวัลเองใช่ไหมอ๋อ โอเค งั้นก็ออกนะ มาเล่นต่อค่ะ ต่อไปอาร์เจนตินา ด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายของ EP นี้แล้วนะจ๊ะ อู้คนนี้คือใครวะ คนนี้คือใครเนี่ย อ๋อ ต้องเป็นนักฟุตบอลคนใดคนหนึ่งเนี่ยแหละ เพิ่ม wallet แป๊บนึง รวบรวมให้มันอยู่แบบเป็นกระจุกก่อน แล้วใช้ไม้ฟาดทีเดียวมันน่าจะแบบว่า ตายหมู่ ดูนะ มันเป็นกระจุกเลยค่ะตูม ไม่หมู่ <laughs> อัปเกรด wallet ก่อน อ่ะยิงตูม โอเค อัปเกรด wallet มันจะได้เร็วๆตูม โอเค ไม้ค้ำมาอีกตัว คิงคองมาค่ะ คิงคองตายก็ได้ตังค์เยอะเลย นั่น เงินทั้งนั้น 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 ฆ่าคิงคองได้ตังค์เยอะมาก เพนกวินก็มา โอเค โอเค ออกมาทุกตัวเลยทุกคน เอายิง ตูม เลือดทางนู้นเหลือแค่20,000เอง เอ้ย 2,000 เอง เรียบร้อยค่ะ ง่ายนะ easy โอเค สำหรับวันนี้นะคะ อุ๊ย อุ๊ย ได้ cat food อีกแล้ว 50 cat food เลยเหรอ ว้าว อีกนิดนึงเราก็จะได้ 750 แล้วนะ ได้รับไอเทม โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม ยูเคลียร์อาร์เจนตินาได้รับ 50 cat food ค่อยๆสะสมไปนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเปิด rare cat capsule แต่ขอให้ได้ 11 rare 11 อันก่อนใช่ไหม โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอจบไปเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย